อ้าว
โอเค มาเริ่ม deck ไม่ใช่ มาเริ่ม What the Fight ที่ไม่ได้ทำมานานรีโมทมาสิ
รีโมท
มีโหม what the fuck
อ่ะ คลิป Over Fight ที่ทำล่าสุด กี่วันวะ
เออ
สองเดือนแล้วมั้ง
น่าจะสองเดือน
คลิปสู้กันอะ
เออคลิปคลิปสู้สองเดือนที่แล้ว
ใช่ ใช่ครับสองเดือนที่แล้ว
โอเค
อย่างน้อย
เจ้าของช่องขยันมาก
อย่างน้อยก็อัพทีนะตอนนี้ก็ช่วงอัพทีไง
อืม
อัพสีในโปรไฟล์
มีมีมีโควต้าอยู่
อ่ะ
โอเค
คลิปนี้
เริ่มเลย เริ่มจั่วกันเลย
คลิปนี้
เดี๋ยวสตัดกันก่อน เราจะสลับกันเด็กกันก่อน
โอ้ย yeah
อ่ะจวดนะจวดแล้วโยนก่อน
โจเลยโยนก่อนแล้วกัน
อ่ะได้
ปึ้ง
กระดาษ
เฮ้ยกูได้เริ่มก่อนแล้ว
เอ้ย เริ่มหลังเอาไว้เนี่ย
อันนี้กันจวดเลยสี่ห้า
อ่าเฮ้ยนี่มันหลุมอุกกาบาตอะไรวะเนี่ย ใครมาอุกกาบาตตกตรงนี้เนี่ย
แบ็คโฮเปลี่ยนสองแล้วกัน
อืม อืม ไม่เปลี่ยน
โอเค มุมนี้ได้ ถึงมันจะไม่เห็นพวก damage และชัดเท่าไหร่ แต่ก็เห็นสนามชัดเจน
ชุบชุบชุบ
อ่ะ
มา
stand up
stand up Vanguard
Vanguard ผมไม่อ่านชื่อนะ
จิเวลเลียดาโกคิดครับ
<laughs> เทเกียร์แค่นั้นแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไรนะตากล้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อัศวินแห่งบูรณภาพเทเกรีย
โอเค
นี่เว้ยนึกว่าไปดูอะไรสิ
โอ้ยเข้า turn จั่วแล้วทิ้งดอ
พี่พี่ อันนี้ อันนี้อยู่ในกล้อง
ผ่าน
ทำไม่ได้
เออ
เดี๋ยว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 ช่องมันจะบิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีนจะประทับเข้าที่หน้า
ทิ้งเมเปิลไลท์เป็นเกรดหนึ่ง เริ่มหลังจากสกิลเกรดศูนย์จวนหนึ่ง
โอเค
จากนั้นก็ไม่มีอะไรมากครับ ตีเลย
เข้ามา
ได้เช็คคือ front trigger เอาอีกแล้ว
โอ้ โอเกสะ
ลูกนี้หน้าปูบอร์ด
เฮ้ยเข้า turn จั่วอ่ายากอยู่นะเดี๋ยวเริ่มก่อน
เหลืองกับม่วง
คลิไลท์จีวนิวสกิล
อ๋อกูเกลียดมึง
จีวคอ
กูเกลียดมึง
ไรตีบวกห้าพัน
สิบสามใช่ไหม
ใช่
สิบสามชนชน อืม ไม่ป้องกัน โอ้โห
โอ้ยเจ็บปวดตีเสร็จเข้าโซจีเว
ออเดอร์
เจ็บปวดรวดร้าว
นิวตี้ ฮิเทค
อืม
หมื่นห้าก็มิดแล้ว
อืม ก็อยากให้อยู่หรอก อ่ะ หมื่นไอ้สอง เออ หมื่นห้า
หมื่นห้า
โอเค
ผ่านเทิร์น
ก็เทิร์นจั่ว อืม ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งมือเป็นเพนคิวเลอร์ ไลท์เกตสอง สกิลเกตหนึ่งเมื่อโดนได้ทับ แสดงทับเด็ก
โอ้
เป็น เอ่อ ยูนิต คอโรงเรียนในสภาพเลส
เฮ้ย
หรือถ้าจะไม่คอจะเอาไว้ที่เดิมก็ได้
เด็กแข็งแกร่ง
อืม อืมทำอะไรไม่ได้เลยเว้ยอาตีแวนเลย
โนกาด
ชืบเคเกียร์เกียร์สาม
คือ พี จี
เฮ้ยตกไปเยอะ
เย่ อาเทนจั่ว เอ่อทิ้งโวติสแบบพีเป็ด
ผีผีหลอกวิญญาณหลอน
ไรมังกรอัญมณีมารดาจิเวล
มาแล้ว
เทคจิวนิวโดนไล่ทับโซชาร์จ
ชาร์จอะไรครับ
ชาร์จฮิว ได้เกียร์ต่างสามเกียร์ได้จั่วหนึ่ง
<laughs> นี่ถ้าไม่ต่างไม่รู้จะว่าไงละ
ใช่ ขอจั่วก่อนแล้วกันวัดหนึ่งเทคดาจิเวลชาร์จสอง
เชิร์ฟดอ
ถ้าเป็นเกียร์ต่างได้จั่วหนึ่งใบ
เย่
จั่ว
โหมืออย่างหนาขนาดเริ่มก่อนนั้นอะ
อืมคอฟอร์เคสเพอร์ฟอร์เมอร์ นี่เราไม่มีตัวตีจริงๆเหรอวะ คอ มาเทลบาลา เออเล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  อืมคอไปแบบไม่ใช่เทคกัน ดีไหม กดสักตัวกันบัตหนึ่ง เก็บหลุมหนึ่งใบเข้าโซ
เก็บเกต
เก็บเกรดสามถ้าในโซมีเกรดต่างกันสี่เกรดจะได้บวกหมื่น
หมื่น
โอเคเอาเลย
ใครครับ
เอาเลยนี่
ให้นี่ได้ไหม
อ่ามาดิ
<laughs> ใจเย็น
มีค่าเท่ากันแหละ
เออ
อ่ะแวนตี้ สกิลโซบาร์การ์เกตแตกกันสี่เกตหนึ่งศูนย์หนึ่งสองสาม ปรับไปอีกฝ่ายเหลือหนึ่ง แล้วก็เทค อ่าชื่ออะไรวะ ฟอร์ เค Performer ตอนนี้โซไม่มีสองอ่ะเอาสองเข้า
อ่า
โอเคสองหมื่นหนึ่งตีใส่หนึ่ง
อืมตีใส่หนึ่ง
ใช่
ไม่ป้องกัน
ทวินไดเช็คเกตโตโอ้โหสามใบแล้วนะ
<laughs> ครบ
เกตโตฮิวทิกเกอร์ฟื้นฟูดาเมจ อ่าพลังข้างนี้กัน
แรงเลย
ใช่
หนึ่ง damage
หนึ่งดาเมจ
อ่าไม่นะโอ้ยใบเทพฉัน
โอ้ย อ่ะหนึ่งหมื่นตีใส่หนึ่ง
เออ อีกข้างแรงมาก
ใช่อีกห้าสามหมื่น
หมื่นห้า
หมื่นห้ากับอีกหนึ่ง
ใช่
อ่ะสามหมื่นตีใส่หนึ่ง
ปล่อยเลย ฮิวทิกเกอร์เย้
ชี้โอ้ยสงสัยยื้อว่ะ
อืม คิดหนักเลยทีนี้ ขอเดอร์แล้วกัน เออดีป่าวะเออคนไปหาอะไรกัน
เอาเอาเอาคนโลภไป
เจ็ดสามเลย
อาพาน
เอา turn stand and draw โอ้โห ทิ้งมือหนึ่งใบเพื่อเป็นค่าคอร์สในการ ride
สมเป็นช่องเรา เสียงแทรกทุกวินาที
อืม
ไม่ได้พูดคำนี้นานละ
อืมอ่ะ อ่ะทิ้งไปนี้ ride เกตสาม
เทเกียร์
skill เกตสองเปิด top ห้าหยิบเทเกียหรือเมเปิล อ่า top ห้าก่อนสอง สามสี่ห้าโอ้โห เมเปิลมีในหลุมอยู่แล้ว อืม
ว่าไงจ๊ะ
งานเข้าแล้วไหมล่ะ คนหาย
มีบางอย่างหายสิท่า
เลือก เทเกียร์เกสามขึ้นมือจากนั้นสลับกองการ์ด
เฮ้ยตะกี้ทิ้งอะไรนั่นน่ะ
ทิ้งคนนี้ไงล่ะ รอโดดต่อ แล้วก็มีเทคเยอะมาก เทคเมเปิลโดด
<laughs> ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก
เทคเมเปิลเมื่อเกสามไลท์ลงสนามใน ride phase โดดลง rear แล้วก็เทคคนนี้เมื่อถูกทิ้ง เอ่อ ถ้า van เราไปเกสามโซ่หนึ่ง โดดลง rear อืมนี่ดีกว่า
โอ้ย เฮ้ยข้างหลังมันต้องเป็น Painkiller ไม่ใช่เหรอ
เออ ไม่ใช่หมด อืม เราเริ่มหลังจะทำให้เทเกียแสดงประสิทธิภาพได้ไม่เต็มที่ ไม่เป็นไร เราเอามารีวิวเรียกข่าวแล้วกัน
เอาเฮ้ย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 
<laughs> จากนั้นไงดีอ่ะ
จากนั้นก็เลื่อนไอ้หน้าไอ้นั่นขึ้นมาข้างหน้า
ยัง คอเลยเยอะ
โอ้ยแต่ว่าเยอะเยอะจริง
อืม แค่นี้แล้วกัน ขอไม่ทำอะไรเยอะแยะ แม่งเปลืองมือ Battle Phase
เข้ามา
อืมโจมตี vanguard ที่หนึ่งหมื่นเอ้ย
เฮ้ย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 
เดี๋ยวก่อน ขอย้อนแป๊บเทค van ก่อนบาสหนึ่ง อืม เปิด top ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จากนั้นดู top นี่กูสับกองอย่างวะเนี่ย
เกิดอะไรบางอย่างขึ้น
พอได้หนึ่งใบ ถ้ามีร่างมืดจะคอได้สองใบแทน แต่มีหนึ่งใบ เอ้ย ไม่ไม่มีร่างมืดอยู่ในโซ
เฮ้ยได้คอไปเดียว
อืม แต่ก็ยังเป็น Painkiller
ก็ยังมีมือนะแต่จะกดไหม
บอร์ดเต็มแล้วจ้า
โอ้ full board แล้วอ่ะ
อ่ะ อันนี้เข้า battle ของจริงแล้ว
โอเค
<laughs> battle phase ตีเลย
สองหมื่นหนึ่ง
ใช่แล้ว
no guard แล้วกัน
สองได้
เข้ามา
โอ้ย มาแล้วเว้ย
โอ้ turn ต่อไปรอเลย
เฮ้ยเพโอ้ยเย้ย
โอ้ ยมาเช้าอ่ะหนึ่ง damage โอ้กุมกำ
เดี๋ยว อืม ไม่ค่อยอยากยื้ออะไรมากมายแฮะ งั้นอันนี้ขอตัดเรือ
อ๋อมาเทลบาลา
อันนี้ขอเลี้ยวข้าง
เฮ้ย
จบ turn จ้า
ไม่ค่อยอยากยื้ออะไรมากมายแต่
อันนี้ยังไม่กดเทคนะ เออโซ เอาไว้โซไว้เล่น turn หน้า
โอเค
เอาไว้ให้เขาล่อเขายิงเล่น
โอเคงั้นเรา persona ride เลย
Persona ไร
จัวอะไรวะเนี่ยเรามีหนึ่งบาสเราเล่นอะไรได้บ้างเฮ้ยเราไม่มีไอ้นี่นี่หว่าเราไม่มีอืมเราไม่มีหนึ่ง
What the fuck
ใช่ what the fuck ไงพี่เออยากจังอืมยากแฮะงั้นเราก็ค่อยๆไปก่อนแล้วกันวันหนึ่งชาร์จสอง
ชาร์จสอง โอ
ส้ บายมาก
เกือบ เกือบโอ้ย
โอ้ไม่ได้จั่วด้วยลุงยังไม่ชาร์จดีกว่าแม่งโคตรแมมงั้นเราไปแค่นี้
แทนที่แวนจะได้บวกหมื่นตลอด บวกคีย์ตลอด
เย้เครียดเครียดตี skill
กดบอ
เอาหนึ่งเข้าก่อน
อ๋อ ผมก็จะรำเทคเรื่อยๆ
คิดก่อนว่ากดดีไหม เฮ้ยตะกี้โซไปเครียด <laughs> อ่ะเราต้องทำเกม ศูนย์หนึ่งสองสาม แล้วก็เทคอันนี้ต่อเลยนะเอาสองเข้า
อ่ะโอเค
อ่ะ
ปรับพลังเปล่า
ปรับพลังเป็นหนึ่ง
โอเคเหลือหนึ่งแล้ว
สามหมื่นหนึ่งเท่านั้น
เปิดโหมดแวนย้ายล่างอยู่
โอ้ย
<laughs> อ่า
โอ้ยเครียด
อะไรต่ออะไรต่อ
สามหมื่นหนึ่งใช่ไหม
สามหมื่นหนึ่งอันนี้ยืนหนึ่งนะ
ใช่ ยืนหนึ่งสามหมื่นหนึ่งตีใส่หนึ่งแล้วก็มีสองคีย์ด้วยเพราะคู่แข่งเป็นเกียร์สาม
สองทีสอง
โอ้ยชาแล้วเครียด
อืม ขอไม่ป้องกันเข้ามาเลย
สองคีย์นา
เข้ามาเลย
บาเทลบาลาโอ้ใบที่สี่แล้วยิง
เออ
เช็คคริ
โหสามคีย์ว่ะ
สามคริพลังนี่
ขอดันแดมเราอ่ะ
ใช่
โอเวอร์
อือหื
อืมใบเบ้งเลยแล้วเขาออกแล้วก็ออก
อ
โจหนึ่ง ร้อยล้านไอ้ข้างนั้นยืนเท่าไหร่
เอ่อตีสามหมื่น
อืมออแวนแล้วกันไอ้นี่เขาอยากเลี้ยวก็เลี้ยวเถอะไอ้นู่นก็ช่างมันเถอะอีกสองแดม
อ่ะ
อีกทีอีกหนึ่งแดมดอทิกเกอร์อืมคราวนี้ขอจั่วก่อนแล้วกัน
โหคุ้มอ่ะ
ส่งพลังให้
โอ้ย โอเคเราตีนี่ก็ได้ไปสามหมื่นตีข้างนี้
เออ เออกูจะโยนให้ทำไมเนี่ย
ห่วงจริงๆเหรอ
เออจริงๆไม่หรอกจริงๆก็โยนให้งั้นแหละเพราะแวนก็ร้อยล้านอยู่แล้ว
โอเค ผ่านเทิร์น
ก็ turn stand and draw โอ้โหจั่วเอาไหน โอเคถูกแล้วเรียงง่ายนิดนึงมั้ง เอ่อ ride phase persona ride ถ้าเป็นร่างดำกับร่างเอ่อร่างร่างขาว
ขาว
จะนับเป็นชื่อเดียวกัน persona ride โจหนึ่งเพราะไม่มีออเดอร์ <laughs> แล้วก็ set order แม่งเลย
มาเช้าอ่ะ
ออเดอร์เทคไม่ได้โจสองแต่ว่าจะปรับเปลี่ยน เพอให้กลายเป็นพลังหมื่นห้าแทน
ก็กลายเป็นว่าแถวหน้าบวกหมื่นห้า
อ่าใช่หมื่นห้าแต่ว่าโจสองไม่ทันแล้วเพราะจั่วไปแล้ว
วางแยกกับโอเวอร์ อืม
มั้ง แต่ถ้าได้อ่านมามันประมาณนั้นแหละ อืม โซน้อยจัง มือเท่าไหร่ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ก็ไปก็ไป งั้น คอเซตสอง
เฮ้ย
เทคตัวนี้เมื่อเอ่อเทคคอนถ้าในโซมีการ์ดเกรดสามอยู่ ตัวเองจะได้รับความสามารถ boost แล้วก็บวก ห้าพัน ตลอดส่งผลใน turn คู่แข่ง
โอ้ว้าว
ยืน หมื่นห้าพัน จ้ะ
โอ้แรง
ใช่ ตอนนี้คุ้ม ตอนนี้บอร์ดประมาณนี้ตอนนี้อยากได้ฮิวมากเลย
ไม่นะ
ไม่ก็ เอ่อฮิวกันคีอะไรก็ได้เอามาให้หมด อืม มือค่อนข้างไม่สวย
นั่นนะการชี้ลงไปนู่นแล้วนะ
ใช่ โอ้หงายเขาแล้วไม่มีละ
เฮ้ย
อ่ะ Battle Phase เลย ไม่มีอะไรจะกดแล้ว บอร์ดพร้อมแล้ว อ่ะ van ตี ยี่สิบแปด บวกจาก Persona Ride หมื่นห้าพันตีได้เลย
โนกาโด
no guard
เข้ามาเลย
สองได้ คีย์ได้ก็ trigger
เออปล่อยก็โดนเลย
<laughs> โมไปเลยอ่าขอกดดันหน่อยคีย์ให้ van พลังให้ยังไงก็การได้อยู่แล้ว พลังให้เมเปิลอีกหนึ่งได้
อ่ะ
ชืบเกียร์สามโอ้โห
สอง damage
มาช้าว่ะ
เป็นวอตโอ้พอคิด
ไม่มี trigger นะ
และเกรดหนึ่งด้วย
อ่ะ skill เมื่อจบการต่อสู้ที่โจมตี เอ่อ counter blast หนึ่งทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ อืม เยอะเกิน stand Vanguard และ van ลบหนึ่งได้ คิดถึง Overlord เมื่อก่อนเลย <laughs> พลังค่านี้ไปเกิน
ยุคที่ไม่มีดีเอ็นสินะ
อ่ะ อันนี้มี boost ครับ ตี van
เท่าไหร่ครับ
สองคี ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกแปดเท่าไหร่วะสามหมื่นหนึ่งเอ้ย ไม่ใช่ยี่สิบแปด สามหมื่นหกประมาณนี้
โอ้
เออใช่ใช่ยี่สิบแปดบวกแปดสามหกถูกแล้ว
สี่หมื่นสาม สี่หมื่นสามเท่าไหร่นะ
สามหมื่นหกจ้าสองคี
ได้ สามหมื่นหกได้เป็นสี่หมื่นหก
ได้เดียว ใช่สามหกสุดที่สี่หก
อ่ะสี่หมื่นแปดมิด
อ่ามิดขอดูการ์ดหน่อยเค trigger สองใบกับ intercept
ใช่
draw trigger หืมเกือบเกือบล่วง
โอ้ ออกอีกโอ้มือเป็นล้าน
พลังส่งให้คนนี้แล้วกัน เพราะเมเปิลรวยละเมเปิลมี boost หมื่นอันนี้ก็ boost เออแรง อันนี้น่าแรงกว่า
แรงมาก
เออกูจั่วอย่างวะ ส่งพลังให้แล้ว ยังไม่ได้จั่ว
โอเค
จั่วหนึ่ง ใช่มั้ง
แหละ
จั่วอย่างวะ ช่างมันเถอะ เข้าไปดูในคลิปเอา
โอ้ยเอา
ไอ้ <laughs> เหี้ยลืม แต่น่าจะยังไม่ได้จั่วนะ
เออ
อืม ถ้าจั่วก็ถือว่าไอ้นี่ชนะไปเลยแล้วกัน
โอ้ย
แต่ว่าก็จะเล่นต่อ เอ่อครั้งนี้จะเบากว่า ยี่สิบ สามสิบห้า สี่สิบห้า อืมเพิ่มไว้หนึ่งทิก อ่ะ นี่ไปก่อนแล้วกันเมเปิลไปก่อน สี่หมื่นห้าพัน
ไอเนี้ยอะไร
อันนี้บวกหมื่นห้าสิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สามห้า สามห้าบวกห้าพันเป็นสี่สิบ ห้าสิบ
โดนดีกว่าไม่อยากโดนเก้าแดมโอ้รอกู
อ่ะ ห้าสิบ
ห้าหมื่นสาม
อ่ะ ผ่านจบ turn จ้ะ
เอ้ยสี่สี่หมื่นสามดิ
อ่า
เท่าไหร่นะ
เล่นต่อ ห้าหมื่นเป๊ะ
ห้าหมื่นไปอ่ะสี่หมื่นห้าไป
อ่ะ โอเค ผ่านเลย วางรอครับ เพราะรู้เขาต้องมีแน่นอน
แน่นอนโตรเพอร์โซนาไรโดหุยหุยหุย
เมื่อกี้จั่วอย่างว่าจำไม่ได้อ่ะ อืมพอเล่นพอแบบมือป๊อกก็ลืมจั่วเลย
เออพอเป็นวอตชาร์จหนึ่งโอ้ชาร์จยังไม่หยุดชาร์จทิกเกอร์เลย บวกห้าพัน
แต่ว่าจำได้ว่าได้เสร็จก็โยนพลังเลยนะ
อ่า
น่าจะยังไม่ผิด
บัตหนึ่งขอละเกตหนึ่งโอเค
ได้แล้ว
เกตต่างจั่ว
ไปสูง อ๋อเออให้
มาทำไมวะเนี่ยตรงเนี้ย โอเคคอ
โอ
ล็อ้กอากรูน
มันลุกได้ฟองตัวเลยไหมเนี่ย
ใช่แล้ว
เย้ยห้าเวฟ
มือกี่ใบจ๊ะ
หนาอยู่แหละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองใบ
มาต้องตีให้ตายเธอนี้แหละ
อืมเราก็ความตายเธอนี้แหละ
เฮ้ย ตีลออากูลถ้ามีเกรดแตกต่างกันสี่เกรดก็เกินแล้วแหละ
โอเค
ศูนย์หนึ่งสองสี่ บวกหมื่น สามหมื่น
อันนี้ยังไม่ปรับพลังนะ
ยังไม่ปัด
เพราะเทคเมื่อตีสามหมื่น
ใช่แล้ว
อืม ยี่สิบแปด เมเปิลอินเตอร์เซปสามหมื่นสาม
อ่างั้นบูทเลยกัน
เท่าไหร่จ้า
ไอ้ตะกี้เห็นการโซชาไปด้วยบวกเป็นหมื่นห้า
อ่าโอเค เท่าไหร่จ้า
เอ่อตีบวกหมื่น
นับมาเยอะ
สิบแปด สิบแปดยี่สิบแปดสามสามสี่สามห้าสาม
โอ้โห ดีนะห้าสามหรอ
ตี
แรงโคตรอ่ะแต่ก็ต้องกัน พีเพอร์เฟกต์การ์ด อืม เอาทิ้งเพนคิลเลอร์
อืม
เข้ามาเลยพีจีอ๋อไม่ใช่
ใจเย็นใจเย็น
<laughs> ลืม <laughs> ลืมไป
เอาไอพีจีเลียเลยว่ะอ่ะตีสกิล
เออ แรงเกินห้าหมื่นกว่าบ้าหรือเปล่าเนี่ย
สวัสด ศูนย์หนึ่งสองสาม
โอ้
ปรับแวนนิไฟเหลือหนึ่ง
เออโดนลบเท่าไหร่ก็ไม่รู้ช่างมันเถอะเหลือหนึ่งแล้วกัน
แวนโบหนึ่งคีสกิลฟอร์เคสเก็บดูก่อน มีอะไรบ้าง มีสามหนึ่งเรื่อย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  ก็เธอหน้าก็ไอ้นี่ไม่ได้กันแล้ว
<laughs> เธอนี่คือเธอสุดท้ายใช่ไหม
ใช่ อืมเก็บสองกัน เก็บสองเข้าโซ่เหมือนเดิม แล้วก็รอกุลสองบาท ลุก
โอ้โห ห้าเวฟเลยใช่ไหมเธอนี้
ใช่เธอมีห้าเวฟ
หืม
ว่าไงจ๊ะ
เหลือหนึ่งพลังเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นหนึ่งสองคิริคอล
โอ้โหตีหนึ่ง
ตีใส่หนึ่ง
ให้พีจีไปเลยรวย
โอ้โห ขี้ขี้ไป
เฮ้ย อย่างนี้ก็ ต้องรับสองข้างเลยเอ้ยต้องกาดสองข้างเลยดิ
เออขี้ขี้ไป
ไม่เอานะไม่เอาไม่เอายังไงก็ต้องรับข้าง อืมขอคิดก่อนทิ้งไข่เพราะว่ามือแม่งแต่ละใบทิ้งโคตรยากเลย อ่ะขอทิ้งเอ่ออันนี้เลย นางฟ้าผู้ชาย
โอเค ทวินไดโอ้คุณการโอ้โน
เอ้ยรับได้แดมหนึ่งรับได้แดมหนึ่ง
แย่แล้ว อ่ะ สามหมื่นเท่ากัน
เท่าแปลว่ารับได้แดมถ้าตกทิกเกอร์จะข้างข้างจะกาดเบา
สามหมื่นตีใส่หนึ่ง
อืมขออืมขอรับเลยอ่ะ คีที่ก็ทิกเกอร์
โอ้ย
พลังแวนการ์ด
สามหมื่นตีใส่หนึ่งหมื่นกับหนึ่ง
เอ่อตอนตอนนี้ยืนหนึ่งหมื่นกับอีกหนึ่ง
ใช่
อาฮิวกันเวฟไม่รู้เท่าไหร่อะแต่ชิวหนาแน่ๆอะ
อะไรวะสองหมื่นห้าสามหมื่นห้า สามหมื่นห้ากับหนึ่งมั้งนั่นแหละ
เออประมาณนั้นอันนี้ตกอีกหนึ่งทิกด้วยนะ
ผ่านแล้ว เออนั่นแหละ
จบ turn
แย่แล้วปิดไม่ได้
เข้า turn เข้าเราแล้ว stand draw โห จังหวะนี้แหละ Persona ride skill ของเอ่อออเดอร์จั่วสองและแถวหน้าปั่นหมื่นห้า อืมมาแล้ว มือเท่าไหร่
โอ้มือห้าใบเอง
ห้าใบต้องเล่นคนนี้แหละคอ ไม่มีอะไร
โอ้ชิต แย่ละ
อืม อืม อืมเดี๋ยวจะลุกเลีย แทบไม่ต้องคออะไรเลยอะ แค่นี้ดีกว่า
เฮ้ย
บอร์ดมันฟูอยู่แล้วอะไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะ จริงๆก็คอให้มันแรงกว่านี้ได้แหละแต่ว่า เก็บไว้การ์ดด้วยดีกว่าเผื่อเขารอดเผื่อเขาตกโอเวอร์ใบที่สอง
ไม่น่ารอด เฮ้ย ตัวโอยังไม่รอดเลยวะเนี่ย
เอออันนี้เป็นเทคเมื่อโจมตีโอเค อันนี้มีเกรดสามไอโซบูทได้อันนี้บูทหมื่นบูทหมื่น
โอ้ my god
เอาไงดีว่าแวนนะ อืม กองก็จะหมดแล้วด้วย เอ่อแค่นี้แล้วกันอันนี้ โจมตียังไม่ boost skill เมื่อโจมตีอะไรนะถ้าคุณเคยทำการ Persona Ride ใน turn นี้บวก ห้าพัน และจากนั้น ในขณะที่คู่แข่งจะขอจะการ์ดขอสองใบหากไม่ call พร้อมกัน ก็คือ call การ์ดสองแหละง่ายๆ
เออ
เออ
เท่าไหร่วะสองหมื่นแปดสามหมื่นโอ้
เออเออเท่าไหร่
my god สามหมื่นสาม
เออสามหมื่นสามขอสองใบ
เออเราไปแต่ตรงนี้ได้เลยนะ แม่ง อ่าชิต ถ้าเราตกนี้ชีวิตจะดีขึ้น
ไอ
เออ
เอา
ตาย
เวตีเลยสองได้ยาเวปเปิลโอ้ยคี
ตาย แม่งไปเสียหลัก
ไม่แต่ช็อตนั้นไม่รู้นะว่าจั่วเกินหรือเปล่าแต่ถ้าจั่วเกินก็ขอโทษด้วยนะครับ
อ่า
<laughs> แต่ว่าจำ
คำถามคือโจทย์ได้อะไร
จำไม่ได้ไงเพราะว่ารู้สึกว่าดอปุ๊บแล้วน่าจะวางโยนพลังก่อน
อืม
อืมน่าจะใช่นะ
ถ้าจัวเกินเตรียมเสียเตรียมโดนตัดมือนะบอกก่อน
<laughs> มุกนี้มาแล้วไอ้มุกไอ้ตลิ่งชันเนี่ย
ไหนมูลไหนโจเกอร์
<laughs> เฮ้ยมึงอะไรจัวเกิน
เย้
จัดทามีคนเหลี่ยม
เล่นเด็ก ก็ขอโทษแล้วถ้าจั่วเกินอ่ะก็อย่าด่าผมเลย
ดิสไลท์
อ่ะแค่นี้แหละนะ
โอเค จบแล้วกับคลิปทีเกียร์ปะทะดาจีเวล
อืม
เออจำตีนะ
อืม เออ
เอาจริงไหม
เออแต่แต่เกมนี้จั่วสวยมากจั่วมันแรกๆอ่ะไม่เท่าไหร่แต่พอหลังๆมาเริ่มตก
อืม
trigger แล้วจั่วสวยมาก
มาเสียหลักไอ้ตรงชาร์จโอเวอร์กับเคียแหละเอาจริงๆแล้วอ่ะ
เอาจริงละไอสองคนเนี้ยเล่นกันส่วนตากล้องแม่งดูทีวี
อืม เอ้ยตีออเดอร์ตกไปใบหนึ่งเลยน่ะ
<laughs> ตากล้องมัน
โห
ดีได้อีกใบหนึ่งยังกู้คืนได้
ตั้งใบหนึ่ง ตั้งใบหนึ่งเลยนะเว้ย